สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 7 นะคะ เดือน 12 ปี 2021 ตุ๊กตาที่อยู่ในบ้านตุ๊กตาลาบาติตาแลนด์มีทั้งหมด 3,700 ตัว แล้วก็ทำการอนุมัติที่จะแจก กับเด็กที่เป็นพวกพวงกุญแจหรือว่าอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะคะ ประมาณ 700 ตัวนะคะ ในช่วงมาปีใหม่แล้วก็วันคริสต์มาส สำหรับลูกทีมของท่านปริกาลปานะคะ แล้วก็ส่วนน้องๆที่รู้จักกับพี่มอลลี่โดยตรงก็จะมีประมาณ 20 คน นะคะ ที่พี่จะให้ของนะคะ ในวัน คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นี้ นะคะวันนี้พี่จะมานับสต็อกให้ฟังนะคะ ตุ๊กตา My Melody นะคะ ที่เป็นของพี่มอลลี่โดยคนเดียวเลย จะมีทั้งหมด 2,290 ตัวนะคะ ส่วนตัวอื่นจะเป็นของที่เป็นของซ้ำ แล้วก็จะทำการ แจกจ่ายออกไปหรือว่าเทรดในช่วงสิ้นปี 2021 นี้นะคะ วันนี้วันที่ 7 วันที่พี่ทำวิดีโอตัวนี้ นะคะ พี่จะมาบอกว่าบ้านตุ๊กตาลาบาติตาแลนด์ของพี่นะคะ ได้รับการสนับสนุนโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดปริกาลปาตั้งแต่ 2018 ถึงปัจจุบันนะคะ แล้วผู้ที่ให้การสนับสนุนของพี่มอลลี่มีรายชื่อดังนี้นะคะ ไม่มีนอกเหนือจากนี้ คนแรกก็คือ นะคะ พี่ชายเอ็ม ของพี่นะคะ แล้วก็สามีของพี่นะคะ แล้วก็พี่ชายแท้ๆของพี่จะสนับสนุนเรื่อง บ้านตุ๊กตาหลังนี้นะคะ ก็คือคอนโด นะคะ แล้วก็คุณแม่พี่จะสนับสนุนเรื่อง LOL แล้วก็ My Melody บางตัว แล้วก็ตัว Little Twin Star ที่กะจะทำ บ้านตุ๊กตาให้ท่านในมุม ของกิกิลาล่า นะคะ มีเท่านี้นะคะ ผู้สนับสนุน นอกนั้นไม่มีนะคะ พี่บอกเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่คนไหนก็ตามที่แอบอ้างใช้ชื่อพี่นะคะ ว่าสนับสนุนพี่อยู่นะคะ พี่ขอหลักฐานด้วยว่าท่านสนับสนุนพี่ทางไหนคะ นะคะ นอกจากผู้ใหญ่ สี่ท่านเนี้ย นะคะ พี่ไม่เข้าใจ เข้าใจไหมคะ ว่าทำไมตอนที่พี่แบบ ไม่ได้แบบ เติบโต ก็ไม่เห็นจะเหลียวแลพูดตรงๆ แต่พอแบบวันนี้พี่เริ่มสวยงาม มีมูลค่า 7-8 หลักบ้าบออะไรพวกเนี้ยทำไมถึงแบบเริ่มเข้ามายืม มาใช้เครดิตของพี่มอลลี่โดยที่แบบ ไม่ได้เป็นความจริงอะนะคะ เพราะงั้น 4 ท่านที่พี่พูดไปก็คือ ดังนั้น นอกนั้นไม่มีใครช่วยค่ะ เรื่องเกี่ยวกับตุ๊กตา แต่ถ้าจะเอาบุญคุณเรื่องอื่นนะคะ เช่นแบบ เคยอาจจะช่วยอะไรพี่ตอนวัยรุ่นหรืออะไรเนี้ย ก็โอเคหนูก็ น้อมรับนะคะ ในสิ่งที่ท่านเคยช่วยจริงๆ แต่ถ้าเกี่ยวกับตุ๊กตาน่ะ มันไม่ใช่ความจริงไง พี่ก็เลยต้องบอกว่า คนที่ช่วยพี่มีแค่นั้น ไม่ได้มีมากกว่านั้น คือถ้าเกิดว่ารู้จักกับมอจริงๆอะนะคะ แล้วมอบอกว่า คนเนี้ยเคยช่วยมอนะ ในเรื่องนี้ นะคะ มีหลักฐานจริงๆว่าเคยช่วยมอนะ นะคะ มอก็จะขอบพระคุณแล้วก็ รู้ซึ้งในบุญคุณเสมอไม่ว่าจะเป็นใครนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าท่านไหนหรือแม้กระทั่งแบบ ท่านจะเป็นใครอะที่เคยช่วยหมอถ้ามีหลักฐานแล้วก็ รู้จักกันจริงๆ นะคะแต่พอดีอะหมอพูดจริงๆหมอไม่ได้พูดเล่นชีวิตหมอที่มีวันนี้ได้อะมันมาจาก3คนใหญ่ๆเลย นะคะอย่างที่หมอพูดไป ก็คือพี่เอ็มสามี ครอบครัวก็คือเหล่าพี่ชายคุณพ่อคุณแม่อะไรนะก็คือรวมอยู่ในคนที่3มีอยู่แค่นี้นะคะถ้านอกจากนี้ไม่มีมีแต่คนที่เข้ามาแล้วก็ต้องการที่จะได้ตุ๊กตาหรือ เขารู้ว่าพี่ได้รับการสปอนเซอร์ จากเหล่าผู้ใหญ่ของพี่ก็เลยเข้ามาแล้วก็มาขอมีบทบาทมีส่วนแบ่งมาของาน นะคะเวลาเขาเข้ามาของานพี่ก็จะคุยกับสปอนเซอร์ให้ว่าน้องคนนี้มาของานแต่ถ้าสปอนเซอร์พี่ไม่รับ ก็คือเขามีคนทำงานตรงนั้นแล้ว ก็คือจบนะคะเนี่ยพี่ก็เลยงงว่าพี่อยู่ของพี่เงียบๆใช่ไหมแต่ว่าน้องที่อยู่ในคาเฟ่เมื่อสักครู่นี้ นะคะในเกม LINE Pay น้องมาบอกว่าเมื่อก่อนเคยมีบุญคุณกับมอลกับพี่คือเคยอุดหนุนเครื่องสำอางพี่พี่อย่ารีบขอบคุณเลยรู้ป่ะพอเขาบอกโอเคเคย สนับสนุนเครื่องสำอางพี่ตอนนั้นก็ขอบพระคุณในฐานะลูกค้ากับ พี่เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะเพราะพี่จดแบรนด์เครื่องสำอางเด็กตั้งแต่ปี58อ่ะปัจจุบันพี่ก็มีนะ แบบ มีอย.แต่ว่าอยากทำบ้านตุ๊กตาก่อนนะคะพี่ก็รีบขอบคุณถ้ามันมีแบบนั้น ไม่ว่าใครจะแบบส่งตุ๊กตาให้พี่หรือว่าอะไรนะพี่ขอบคุณหมดแต่มันเจอคนที่แบบพี่ไม่เคยรู้จักไม่เคยแบบอะไรเลยแต่เขากลับมาบอกว่าเนี่ยรู้จักกับพี่มอรี่ มากมายเลยอะแล้วพี่ถามว่าหนูรู้จักทางไหนหนูมีบุญคุณตรงไหนเวลาพูดอะไรเนี่ยนะคะ ให้มันยืนอยู่บนพื้นฐานความจริงเพราะถ้าพี่ฟ้องมา น้องก็เตรียมพร้อมที่จะจ่ายได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดพี่ฟ้องมาว่ามันไม่ใช่ความจริงอะ เพราะว่าพี่เป็นคนที่รักสันโดษแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากสังเกตไม่ออกเหรอว่าพี่เป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองและ ทรนงในตัวเองค่อนข้างมาก เพราะถ้าพี่ไม่ทรนงไม่เข้มแข็งนะพี่ยืนไม่ได้มาถึงวันนี้หรอกพี่คงกลายเป็น ซื่อบื้อคนหนึ่งที่แบบโดนหลอกไปเรื่อยๆแน่นอนเพราะงั้นพี่ถ้าไม่แกร่งแล้วก็ไม่โหดอ่ะพี่บอกเลยว่าใช้ชีวิตอยู่ในโลกสมัยนี้ยากมาก เราต้องแกร่งทันคนแล้วก็โหดนะคะ แต่สำหรับคนที่มีบุญคุณหรือว่าเป็นคนที่ดีทั้งต่อหน้าและลับหลังเราต้องรีบทดแทนคุณพี่จะเป็นคนแบบนั้นแหละพี่จะเป็นคนที่โหดมาก นะคะสำหรับคนที่ลุกล้ำเข้ามาใน พื้นที่ของพี่ เพราะพี่ไม่เคยเข้าไปลุกล้ำพื้นที่ของใคร นะคะพี่พอใจในสิ่งที่พี่มีมาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เลยบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะสำเร็จใน เวของเราตอนนี้พี่ถือว่าพี่สำเร็จ 100% ละ พี่ถึงกล้าพูด เพราะว่าตุ๊กตา 3,700 ตัวหรือว่า 3,000 ตัวหลังจากการที่จะแจกวันคริสต์มาสปี 2021 ไปแล้วเนี่ยถือว่าพี่ประสบความสำเร็จ 100% ในอายุ 36 เต็ม นะคะ มีทั้งบ้านแล้วก็รถเรียบร้อย หลังจากนี้พี่ก็ต้องทำความฝันด้านอื่นต่อไป อาจจะเป็นการขยับขยายอะไรเพิ่มขึ้นอันนั้นคือ เรื่องในอนาคตแต่ปัจจุบันพี่สำเร็จแล้ว นะคะพี่เลยบอกว่าสิ่งเดียวที่พี่สามารถรอดมาได้ก็คือความแข็งแกร่งและก็การตัดสินใจที่เด็ดขาดสำหรับคนที่ จะเป็นปรสิตของพี่ต่อไปในอนาคตพี่บอกตรงๆ พูดแบบไม่อ้อมค้อม ถ้าลูกน้องของพี่หรือคนที่ร่วมงานกับพี่เป็นปรสิตเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกเจอพี่คือยิ้มแย้มหัวเราะแต่ลับหลังคือไปว่าพี่ นะคะคือไม่มาพูดกับพี่ตรงๆว่าต้องการสิ่งใดต้องการให้พี่ทำอะไร นะคะคนลักษณะแบบเนี้ย พี่ถือว่าเป็นปรสิตในชีวิตของพี่ เพราะงั้นพี่จะตัดออกให้ไว นะคะพี่จะคบแต่เฉพาะคนที่ ต้องการที่จะเติบโตไปด้วยกันแล้วก็ ไม่มีความอิจฉาริษยางี่เง่าใส่กัน นะคะต้องการที่จะเติบโตในเวน่ารักไปพร้อมๆกัน พี่ก็เลยเลือกที่จะคบคนที่มาจาก ความจริงใจแล้วก็มีมิตรไมตรีจิตที่จริงใจ มีทัศนคติที่บวกเท่านั้นและพี่พร้อมที่จะฟาดแล้วก็ดุกับคนที่มายุ่งกับสิทธิส่วนบุคคลของพี่ นะคะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม พี่ไม่สามารถที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนได้อีกแล้วโลกสมัยนี้อ่อนน้อมถ่อมตน กับคนที่ไม่สมควรไม่ถูกต้อง นะคะพี่จะอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่ที่เข้าใจในเวของพี่และความ มุ่งมั่นอดทนของพี่มาเท่านั้นพี่บอกเลยเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มาแอบอ้างว่าอย่างงู้นอย่างนี้กับพี่มอลลี่พี่ขอ เอกสารแล้วก็หลักฐานหน่อยค่ะแค่นั้น ถ้าไม่มีก็คือ คุณคือคนโกหก ทำไมมอลลี่จะจำไม่ได้ว่าใครเคยช่วยมอลลี่ไว้บ้างนะคะใครเคยช่วยน้องแนทคนนี้เอาไว้ ที่พี่ต้องเปลี่ยนชื่อเล่นของพี่เป็นมอลลี่มันมี2กรณีค่ะข้อแรกก็คือคำว่าชื่อแนทเนี่ย มันไปเหมือนดาราท่านหนึ่งที่ท่านเล่น นะหนังแบบนั้น นะคะแล้วอันที่สองก็คือพี่ได้รับฉายาสุนัขพันธุ์มอลทีสหรือว่ามอลลี่จังเนี่ยมาจากพี่เอ็มนะคะแล้วท่านก็เป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่ของพี่ที่สุดเลยนะคะ ก็เลย ใช้ฉายานี้ต่อมา เข้าใจไหม เพราะงั้นเนี่ยคำว่ามอลลี่มันไม่ได้มาจาก ชื่อฝรั่งนะ มันมาจากสุนัขพันธุ์มอลทีสค่ะ พี่บอกอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้น การที่พี่เป็น สุนัขพันธุ์มอลทีสตามฉายาก็คือหมายรวมถึงว่าพี่จะต้องเป็นคนซื่อสัตย์ รักเจ้านาย แล้วก็พยายามทำให้ถูกต้องนะคะ พยายามทำความดี แต่พี่บอกเลยว่าโลกใบนี้ การที่เราทำดีอย่างเดียวอะมันไม่ได้หรอก เพราะว่าเราทำดีไปบางคนเขาไม่ได้คิดดีกับเราอะ ถึงพี่จะทำดีให้ตายยังไง นะคะ คนที่ฟังความข้างเดียว หรือว่าคนที่ ไม่ได้รักในตัวพี่หรือมีความอิจฉาในตัวพี่หรือเกลียดพี่อยู่แล้วเนี่ย เพราะว่าเขาไม่มีในสิ่งที่พี่มีหรือ พี่อาจจะเป็นตัวยุ่งของเขา เขาก็อาจจะไม่ชอบพี่ เพราะงั้นพี่อธิบายไปก็เท่านั้น ในคลิปวันนี้นะคะ พี่ต้อง ขอโทษเรื่องหนึ่งก่อน ก็คือถ้าฟีดของพี่มันไปรบกวนของใคร พี่ต้องกราบขออภัยไว้ที่นี้นะคะ แต่พี่คุยกับคนที่มีส่วนร่วมในการสร้างบ้านตุ๊กตาให้พี่ นะคะ ตุ๊กตาของพี่มูลค่าตัวหนึ่งขั้นต่ำคือ 1,000 ถึง 2,000 บาทขึ้นไป และพี่มีทั้งหมดตอนนี้ 3,700 ตัว แต่ถ้าเป็นตัวที่มีราคาจริงๆ มีราคาที่แพงอ่ะ จะมีอยู่ประมาณ 3,000 ตัว ซึ่งพี่เป็นเจ้าของหนึ่งเดียวนะคะ บ้านตุ๊กตาลาเปติแลนด์ของพี่เป็นเจ้าของหนึ่งเดียว ได้รับการสนับสนุนโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดปริกาลปา ส่วนท่านจะได้รับการสปอนเซอร์จากคนอื่นไหมอะไรยังไงพี่ไม่ทราบ นะคะ เพราะงั้นเนี่ยนอกจากท่านปริกันปาและก็ครอบครัวที่ให้กำเนิดพี่มา พี่บอกเลยว่า พี่ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ท่านไหนบอกอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่มาพูดว่าตอนวัยรุ่นเคยช่วยอย่างงู้นอย่างนี้ พี่ไม่เคยเห็นว่าใครจะช่วยพี่เลย พี่พูดตรงๆนะคะ เอาหลักฐานการช่วยเหลือของคุณมาให้ดูหน่อย ว่าช่วยเหลืออะไร แล้วคุณต้องการส่วนแบ่งตุ๊กตาอะไรไม่เข้าใจนะคะ เพราะงั้นเนี่ย ถ้าจะทวงบุญคุณกัน ขอหลักฐานด้วยนะคะ ว่าเคยช่วยอะไรไว้ ถ้าไม่ใช่ครอบครัวของมอล มอลรู้สึกว่าไม่มีใครเคยช่วยมอลนะ ข้างนอกนะคะ ขอบคุณมาก